จากตรอกซอกซอยที่ขรุขระของย่านบรุกลิน ในโครงการที่อยู่อาศัยที่รัฐจัดหาให้ ชีวิตของบุคคลหนึ่งได้เริ่มต้นขึ้นด้วยความยากลำบาก นั่นคือเรื่องราวของเด็กผู้ชายที่เติบโตมาโดยมีเสื้อผ้าของพ่อเป็นเครื่องแบบทำงาน และมีข้อจำกัดทางเศรษฐกิจเป็นแรงผลักดันมหาศาล เขาคนนี้คือ Howard Schultz ผู้ซึ่งเรื่องราวชีวิตของเขาไม่ได้เป็นเพียงแค่ตำนานความสำเร็จทางธุรกิจเท่านั้น แต่ยังเป็นบทเรียนอันล้ำค่าเกี่ยวกับการมองเห็นสิ่งที่เป็นไปได้ในสิ่งที่คนอื่นมองข้าม การไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค และการยืนหยัดเพื่อคุณค่าที่สูงส่งกว่าผลกำไร ชีวิตในวัยเด็กของ Howard Schultz เต็มไปด้วยความท้าทาย พ่อของเขาทำงานหนักเพื่อเลี้ยงดูครอบครัว และมักจะเปลี่ยนงานไปเรื่อยๆ ซึ่งนำมาซึ่งความไม่มั่นคงทางการเงินครั้งแล้วครั้งเล่า ตอนอายุเจ็ดขวบ ฮาวเวิร์ดได้เห็นพ่อของเขาประสบอุบัติเหตุที่เท้าขณะทำงาน ซึ่งทำให้พ่อของเขาตกงาน และไม่มีสวัสดิการใดๆ เหตุการณ์นี้ได้ฝังลึกอยู่ในใจของเขา กลายเป็นความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะสร้างโลกที่ดีขึ้น ที่ที่ผู้คนไม่ต้องเผชิญกับชะตากรรมเช่นนั้น ความยากจนไม่ใช่แค่สภาพความเป็นอยู่ แต่มันเป็นแรงกระตุ้นอันทรงพลัง ที่ทำให้เขาต้องการหลุดพ้นจากวงจรนั้น และสร้างชีวิตที่แตกต่างออกไป แม้จะมีข้อจำกัด เขาเรียนรู้ที่จะต่อสู้เพื่อสิ่งที่ต้องการ และแสวงหาโอกาส ฮาวเวิร์ดเป็นคนแรกในครอบครัวที่ได้เข้าเรียนในมหาวิทยาลัย โดยได้รับทุนการศึกษาด้านกีฬาฟุตบอล ซึ่งเป็นทางเดียวที่เขาจะสามารถศึกษาต่อได้ การศึกษาของเขาที่มหาวิทยาลัยนอร์เทิร์นมิชิแกนไม่ได้เป็นไปอย่างราบรื่นนัก เขาไม่ได้โดดเด่นในด้านกีฬาอย่างที่คาดหวังไว้ แต่เขาก็ยังคงมุ่งมั่นเรียนรู้ และฝึกฝนทักษะที่จำเป็นสำหรับการใช้ชีวิตจริง ช่วงเวลานี้สอนให้เขารู้จักความภาคเพียร ความยืดหยุ่น และการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่ไม่เป็นไปตามแผน หลังจากจบการศึกษา ฮาวเวิร์ดเริ่มต้นเส้นทางอาชีพในสายงานขายและบริหาร การทำงานที่บริษัท Xerox ซึ่งเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงด้านการฝึกอบรมการขาย ทำให้เขามีโอกาสพัฒนาทักษะการสื่อสาร การโน้มน้าว และการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าอย่างเข้มแข็ง ทุกสายที่เขาโทรหา ทุกการนำเสนอที่เขาทำ ทุกครั้งที่เขาเผชิญกับการปฏิเสธ ได้หล่อหลอมความสามารถของเขาในการเข้าใจความต้องการของผู้คน และการนำเสนอโซลูชันที่แท้จริง จาก Xerox เขาย้ายไปทำงานที่บริษัท Hammarplast ซึ่งเป็นบริษัทสวีเดนที่ผลิตเครื่องใช้ในครัวเรือน ที่นี่เองที่เขาได้สัมผัสกับโลกของการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ และความสำคัญของการสร้างแบรนด์ การทำงานในตำแหน่งนี้ทำให้เขาต้องติดต่อกับซัพพลายเออร์และลูกค้าหลายราย และเป็นช่วงเวลาที่เขาได้ค้นพบบางสิ่งบางอย่างที่จะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของเขาและของโลกไปตลอดกาล วันหนึ่งในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยแปดสิบเอ็ด Howard ได้พบกับลูกค้าตัวเล็กๆ รายหนึ่งในซีแอตเทิลซึ่งสั่งซื้อเครื่องชงกาแฟดริปจำนวนมาก ลูกค้าเจ้านั้นมีชื่อว่า Starbucks Coffee Tea and Spice Company ซึ่งในเวลานั้นเป็นเพียงร้านกาแฟเล็กๆ ที่มุ่งเน้นการคั่วเมล็ดกาแฟ และขายอุปกรณ์ชงกาแฟ การมาเยือนร้าน Starbucks ครั้งแรกของ Howard เป็นการเปิดโลกใหม่สำหรับเขา ทันทีที่เขาเดินเข้าไปในร้าน กลิ่นหอมกรุ่นของกาแฟคั่วสด ได้อบอวลไปทั่ว ราวกับมนต์สะกด เขาสัมผัสได้ถึงความหลงใหล และความใส่ใจในคุณภาพที่เจ้าของร้านมีต่อกาแฟทุกเมล็ด เขาประทับใจกับความมุ่งมั่นของสามผู้ก่อตั้ง Starbucks ที่ยึดมั่นในปรัชญา การนำเสนอกาแฟชั้นดีแก่ลูกค้าอย่างแท้จริง Howard รู้สึกทึ่งกับบรรยากาศในร้าน ซึ่งแม้จะเน้นการขายเมล็ดกาแฟ แต่ก็มีความรู้สึกอบอุ่นและพิเศษไม่เหมือนใคร เขามองเห็นศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ในธุรกิจเล็กๆ แห่งนี้ และเริ่มมีความคิดที่ว่า นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของกาแฟ แต่เป็นเรื่องของประสบการณ์และผู้คน Howard หลงใหลใน Starbucks มาก จนเขาทุ่มเทอย่างหนัก เพื่อโน้มน้าวให้ผู้ก่อตั้ง Starbucks จ้างเขา ถึงแม้ว่าในเวลานั้น Starbucks ยังเป็นบริษัทเล็กๆ และ Howard ก็มีตำแหน่งที่มั่นคง และมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วที่ Hammarplast แต่เขามองเห็นบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น เขาเห็นวิสัยทัศน์ที่คนอื่นยังมองไม่เห็น เขาเชื่อมั่นว่า Starbucks มีศักยภาพที่จะเติบโตเป็นสิ่งที่มากกว่าแค่ร้านขายเมล็ดกาแฟ หลังจากความพยายามและแรงผลักดันอันไม่ย่อท้อ ในที่สุดเขาก็ได้รับตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดและการดำเนินงานในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งสำคัญของเขา หนึ่งปีต่อมา Howard Schultz ได้เดินทางไปที่ประเทศอิตาลี เพื่อเข้าร่วมงานแสดงสินค้าเครื่องใช้ในครัวเรือน การเดินทางครั้งนี้กลายเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขา และในประวัติศาสตร์ของ Starbucks ในขณะที่อยู่ในเมืองมิลาน เขาได้สังเกตเห็นวัฒนธรรมร้านกาแฟของชาวอิตาลีที่ฝังรากลึกอยู่ในชีวิตประจำวันของผู้คน ไม่ใช่แค่กาแฟ แต่เป็นวิธีการที่ผู้คนโต้ตอบกันในร้านกาแฟ เขาเห็นผู้คนยืนพูดคุยกันอย่างออกรส ดื่มเอสเพรสโซ่แก้วเล็กๆ อย่างรวดเร็ว หรือนั่งอ่านหนังสือพิมพ์อย่างผ่อนคลาย ในร้านกาแฟที่เปรียบเสมือนสถานที่ที่สามสถานที่ที่ไม่ใช่บ้านและไม่ใช่ที่ทำงาน แต่เป็นพื้นที่สำหรับการเชื่อมโยงทางสังคม การพักผ่อน และการสร้างชุมชน ร้านกาแฟเหล่านี้เป็นมากกว่าแค่ที่ขายเครื่องดื่ม มันเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างทางสังคม เป็นสถานที่ที่ผู้คนรู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง เป็นพื้นที่ที่สร้างความรู้สึกผูกพัน และเป็นเจ้าของ ฮาวเวิร์ดรู้สึกราวกับถูกฟ้าผ่า เขาตระหนักได้ทันทีว่า Starbucks กำลังพลาดโอกาสอันยิ่งใหญ่ ผู้ก่อตั้ง Starbucks เชื่อมั่นในแนวคิดการขายเมล็ดกาแฟคั่วคุณภาพ เพื่อให้ผู้คนนำกลับไปชงที่บ้าน แต่ Howard เห็นภาพที่ใหญ่กว่านั้น เขามองเห็นภาพของ Starbucks ที่สามารถเสิร์ฟเครื่องดื่มเอสเพรสโซ่คุณภาพสูง ที่สร้างประสบการณ์ และเป็นศูนย์รวมของชุมชนในทุกมุมโลก เมื่อเขากลับมาที่สหรัฐ ฮาวเวิร์ดได้นำเสนอแนวคิดนี้ให้กับผู้ก่อตั้ง Starbucks ด้วยความกระตือรือร้นและเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยม เขามองว่านี่คืออนาคตของ Starbucks แต่ทว่าผู้ก่อตั้ง Starbucks ในเวลานั้นกลับไม่เห็นด้วยกับวิสัยทัศน์ของเขา พวกเขาเชื่อมั่นในโมเดลธุรกิจเดิม และกังวลว่าการเปลี่ยนไปสู่การเสิร์ฟเครื่องดื่มจะเบี่ยงเบนความสนใจจากภารกิจหลักในอเมริกา ฮาวเวิร์ดรู้สึกผิดหวังอย่างมากที่วิสัยทัศน์ของเขาไม่ได้รับการตอบรับ มันเป็นความขัดแย้งเชิงคุณค่าที่แท้จริง ด้วยความเชื่อมั่นที่ไม่มีวันสั่นคลอนในวิสัยทัศน์ของตัวเอง ฮาวเวิร์ดตัดสินใจครั้งสำคัญที่จะแยกทางกับ Starbucks ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เพื่อเริ่มต้นธุรกิจของตัวเอง เขาลาออกจากตำแหน่งและก่อตั้งบริษัทชื่อ อิลจอนาเล่ ซึ่งเป็นชื่อที่ได้แรงบันดาลใจจากหนังสือพิมพ์ของอิตาลี เป้าหมายของเขาคือการสร้างร้านกาแฟในแบบที่เขาเห็นในอิตาลี ให้บริการเครื่องดื่มเอสเปรสโซและสร้างวัฒนธรรมสถานที่ที่ สาม ให้เกิดขึ้นในอเมริกา การเริ่มต้นธุรกิจใหม่ไม่ใช่เรื่องง่าย ฮาวเวิร์ดต้องเผชิญกับความท้าทายมากมายในการระดมทุน เขาถูกปฏิเสธครั้งแล้วครั้งเล่าจากนักลงทุนเกือบ สองร้อย กว่าราย ผู้คนไม่เข้าใจวิสัยทัศน์ของเขาเกี่ยวกับร้านกาแฟที่ไม่ได้เป็นแค่ที่ขายอาหารหรือขนม แต่เป็นสถานที่สำหรับประสบการณ์ ความผูกพัน และการดื่มด่ำกาแฟในรูปแบบที่ยังไม่เป็นที่รู้จักแพร่หลายในอเมริกาในขณะนั้น การถูกปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่าอาจทำให้ใครหลายคนท้อถอยและยอมแพ้ไปแล้ว แต่ไม่ใช่สำหรับฮาวเวิร์ด เขายังคงมุ่งมั่นและเชื่อมั่นในความฝันของตนเองอย่างไม่ลดละ ในที่สุดด้วยความพยายามและความมุ่งมั่น เขาจึงสามารถระดมทุนได้จากนักลงทุนไม่กี่ราย ที่มองเห็นศักยภาพในตัวเขาและในวิสัยทัศน์ของเขา ร้านกาแฟอิลจอนาเล่แห่งแรก เปิดตัวในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก โดยมีแนวคิดที่จะทำให้ผู้คนได้สัมผัสประสบการณ์กาแฟแบบอิตาลีแท้ๆ และเป็นพื้นที่สำหรับชุมชน แต่เรื่องราวไม่ได้จบลงแค่นั้น โชคชะตาเล่นตลก ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ผู้ก่อตั้ง Starbucks เดิมตัดสินใจที่จะขายกิจการ Howard Schultz มองเห็นโอกาสทองที่จะรวมวิสัยทัศน์ของเขากับแบรนด์ที่เขารักมาตั้งแต่แรก เขาตัดสินใจกู้เงินก้อนใหญ่ และระดมทุนจากนักลงทุนอีกครั้ง เพื่อซื้อ Starbucks กลับคืนมา มันเป็นการตัดสินใจที่กล้าหาญและเสี่ยงมาก แต่เขารู้ว่านี่คือสิ่งที่เขาต้องทำเพื่อสานฝันให้เป็นจริง การเข้าซื้อ Starbucks โดย Howard Schultz นับเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ของ Starbucks เขาได้นำแนวคิดสถานที่ที่ สาม ที่เคยฝันไว้มาใช้กับ Starbucks อย่างเต็มตัว เขาไม่ได้เพียงแค่ขายกาแฟ แต่เขากำลังขายประสบการณ์และชุมชน เขาเชื่อมั่นในการสร้างวัฒนธรรมที่ให้คุณค่ากับผู้คน ทั้งพนักงานและลูกค้า ภายใต้การนำของ Howard Starbucks เริ่มต้นยุคแห่งการขยายตัวอย่างรวดเร็ว เขาเน้นย้ำถึงความสำคัญของการดูแลพนักงาน ซึ่งเขาเรียกว่า partner ของ Starbucks เขาเป็นหนึ่งในผู้บริหารยุคแรกๆ Starbucks เติบโตอย่างก้าวกระโดด กลายเป็นสัญลักษณ์ของวัฒนธรรมกาแฟสมัยใหม่ มีสาขาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วทั่วโลก แต่การเติบโตอย่างรวดเร็วก็มาพร้อมกับความท้าทายและปัญหาของตัวเอง ในช่วงปลายทศวรรษ สองพัน Starbucks เริ่มเผชิญกับวิกฤต อัตราการเติบโตเริ่มชะลอตัว ความพิเศษของแบรนด์เริ่มจางหายไป ในขณะเดียวกัน เศรษฐกิจโลกก็กำลังเผชิญกับวิกฤตการเงินครั้งใหญ่ Howard Schultz ซึ่งได้ก้าวลงจากตำแหน่ง ซี อี โอ ไปก่อนหน้านั้นในปีคริสตศักราช สองพัน เพื่อมุ่งเน้นการขยายตัวทั่วโลก ต้องกลับมาทำหน้าที่ ซี อี โอ อีกครั้งในปีคริสตศักราช สองพันแปด สถานการณ์ตอนนั้นค่อนข้างวิกฤต Starbucks กำลังสูญเสียความเป็นตัวเอง และเอกลักษณ์ที่เคยมีไป ท่ามกลางการขยายตัวที่ไร้ทิศทาง และคู่แข่งที่ตามมาอย่างรวดเร็ว การกลับมาครั้งนี้เป็นการตัดสินใจที่ยากลำบาก และต้องใช้ความกล้าหาญอย่างมาก ฮาวเวิร์ดต้องดำเนินการปรับโครงสร้าง และตัดสินใจที่เจ็บปวดบางอย่าง เพื่อฟื้นฟูจิตวิญญาณของ Starbucks เขาตัดสินใจปิดร้าน Starbucks กว่า เก้าร้อย สาขาในสหรัฐอเมริกา เป็นเวลา สาม ชั่วโมง เพื่อฝึกอบรมบาริสต้าใหม่ทั้งหมด สอนให้พวกเขากลับมาใส่ใจในศิลปะการชงกาแฟเอสเพรสโซและมอบประสบการณ์ที่เป็นส่วนตัวให้กับลูกค้าอีกครั้ง การตัดสินใจครั้งนี้เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่า Starbucks จะกลับไปให้ความสำคัญกับคุณภาพของกาแฟ ประสบการณ์ของลูกค้า และวัฒนธรรมสถานที่ที่ สาม ที่เป็นหัวใจของแบรนด์อีกครั้ง นอกจากนี้เขายังได้นำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ และเทคโนโลยีที่ทันสมัย เช่นการสั่งกาแฟผ่านมือถือ ซึ่งเป็นการผสมประสานระหว่างนวัตกรรม และแก่นแท้ของแบรนด์อย่างลงตัว ภายใต้การนำของ Howard Starbucks ไม่เพียงแค่ฟื้นตัวจากวิกฤต แต่ยังแข็งแกร่งและเติบโตขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง เขายังคงมุ่งมั่นที่จะใช้ Starbucks เป็นพลังเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในสังคม เขามุ่งเน้นไปที่โครงการริเริ่มเพื่อสังคมต่างๆ เช่น การจ้างงานทหารผ่านศึก การสนับสนุนนักเรียนนักศึกษา ผ่านโครงการ College Achievement Plan ที่ให้ทุนการศึกษาแก่นักเรียนนักศึกษาที่ทำงานที่ Starbucks และการแก้ไขปัญหาสังคมต่างๆ ที่เขาเห็นว่าสำคัญ Howard Schultz ก้าวลงจากตำแหน่ง ซี อี โอ ของ Starbucks อีกครั้งในปีคริสตศักราช สองพันสิบเจ็ด และได้ใช้เวลาส่วนใหญ่หลังจากนั้น ในการสนับสนุนโครงการเพื่อสังคมและการเขียนหนังสือ เรื่องราวชีวิตของเขาเต็มไปด้วยบทเรียนที่ทรงพลัง ไม่ว่าจะเป็น ความสำคัญของวิสัยทัศน์ เขาไม่ได้แค่เห็นร้านกาแฟ แต่เห็นโอกาสในการสร้างชุมชน และประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใคร เขากล้าที่จะมองข้ามสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้า และจินตนาการถึงสิ่งที่เป็นไปได้ การถูกปฏิเสธนับร้อยครั้ง ไม่ได้ทำให้เขายอมแพ้ แต่กลับเป็นแรงผลักดันให้เขามุ่งมั่นมากยิ่งขึ้น เขาเชื่อมั่นในความฝันของตัวเอง และพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อมัน ไม่ว่าจะเป็นการลาออกจากงานที่มั่นคง เพื่อไล่ตามความฝัน การกู้เงินเพื่อซื้อ Starbucks คืน หรือการตัดสินใจที่เจ็บปวดในการปิดร้านค้า เพื่อฟื้นฟูแบรนด์ Howard แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญในการตัดสินใจครั้งใหญ่ เพื่อสิ่งที่ถูกต้องและเพื่อวิสัยทัศน์ของเขา เขาเชื่อมั่นว่าการลงทุนในพนักงานเป็นรากฐานของความสำเร็จ ไม่ใช่แค่เรื่องของผลกำไร แต่เป็นเรื่องของการสร้างวัฒนธรรม ที่พนักงานรู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง และมีคุณค่า แม้จะประสบความสำเร็จอย่างสูง เขาก็ยังคงเรียนรู้จากความผิดพลาด และปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงของโลกและตลาด เขาแสดงให้เห็นว่า แม้แต่ผู้บริหารที่ประสบความสำเร็จ ก็ต้องพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงและเติบโต เรื่องราวของ Howard Schultz เป็นเครื่องเตือนใจว่า การเริ่มต้นจากจุดที่ต่ำต้อย ไม่ได้หมายความว่าเราจะไปไม่ถึงจุดสูงสุด แต่กลับสามารถเป็นแรงผลักดันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดได้ หากเรามีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน มีความมุ่งมั่นที่ไม่ยอมแพ้ และมีความกล้าหาญที่จะเดินตามความฝันของตัวเอง เขาสอนให้เราเห็นว่า ความสำเร็จที่แท้จริง ไม่ได้วัดจากจำนวนเงินในบัญชีธนาคารเพียงอย่างเดียว แต่วัดจากผลกระทบที่เรามีต่อผู้คนรอบข้าง และการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกที่เราสร้างขึ้นในโลกใบนี้ การสร้างธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ คือการสร้างคุณค่าที่ไม่ใช่แค่สำหรับผู้ถือหุ้น แต่สำหรับพนักงาน ลูกค้า และชุมชนทั้งหมด ชีวิตของ Howard Schultz เป็นบทพิสูจน์ว่า ความฝันสามารถเป็นจริงได้ หากเรากล้าที่จะเชื่อในตัวเอง กล้าที่จะมองเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น และกล้าที่จะลงมือทำอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่า ไม่ใช่แค่เพื่อตัวเอง แต่เพื่อทุกคนที่เราสัมผัส และถ้าเรื่องราวนี้ได้สะท้อนอยู่ในใจคุณ ถ้ามันได้จุดประกายความปรารถนาที่จะปลุกศักยภาพของคุณเองให้ตื่นขึ้นมา อย่าลืมเชื่อมโยงกับเราที่ Wake Soul Podcast ปลุกใจในทุกวัน